สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม GoGoMuffin นั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกม GoGoMuffin นะครับว่ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจบ้างในช่วงวันแรกๆของการเปิดเกม Open Beta นั่นเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับเอาละครับก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักเกม GoGoMuffin นะครับว่าเป็นเกมแนวประเภทไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังสักนิดนึงนะครับเกม GoGoMuffin เนี่ยก็เป็นเกมมือถือแนว cozy ผจญภัยสุดผ่อนคลายนะครับที่ผู้เล่นแต่ละคนนะครับจะได้พบกับความสนุกและประสบการณ์ในการเก็บเลเวลตีมอนตามแบบต่างๆ ลง dungeon ผ่านดันในแต่ละด่านนะครับแล้วก็การออฟไลน์ AFK เนี่ยก็สามารถทำให้เลเวลของตัวละครเราอัพได้นะ และยังได้รับไอเทมขณะที่เรา AFK ด้วยนะครับ แล้วก็เกม GoGoMuffin นะครับยังมีคอนเทนต์ที่เราสามารถรวบรวมเพื่อนๆ หรือหาเพื่อนใหม่ เพื่อให้ครบปาร์ตี้ 4-6 คนเพื่อผ่าน dungeon ระดับยากต่างๆ ได้นะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมตีมังกรรับค่าเงินหัวรางวัลสุดสนุกนะครับ และสุดท้ายนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมเดียวกับทีมผู้พัฒนา Ulala Ideal Adventure ที่โด่งดังในไต้หวันจีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ติด top 3 ยอดดาวน์โหลด สูงสุดใน App Store แล้วก็ Play Store ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางเกม GoGoMuffin ก็มีกิจกรรม Pre-Register แล้วนะครับผมก็ไปลงทะเบียนกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมส่วนของรางวัลในช่วง Pre-Register ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเมโลมอนพิเศษนะครับ ซึ่งระบบเมโลมอนเนี่ยก็จะเปิดให้เราใช้งานได้ตอนเลเวล30 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทางเกมก็ยังจะแจกเพชร Stellar 100 อัน 300 อันเป็น 400 อันนะครับ แล้วก็บทกวีดวงดาวเอาไว้สุ่ม skill นะครับ แล้วก็แฟชั่นส่วนหัวพิเศษ 1 อัน แล้วก็แฟร์พิเศษส่วนหลัง 1 อันนั่นเองนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียน Pre-Register กันนะครับ แล้วก็ในโลกของ GoGoMuffin นะครับก็ยังจะมีอาชีพต่างๆ ให้เราเลือกเล่นอีกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อาชีพแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำก็คืออาชีพ Sword Barrier นะครับซึ่งอาชีพนี้ก็จะใช้ดาบโจมตีระยะใกล้นั่นเองเนาะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่ผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับอาชีพนี้ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงสายอาชีพ Ranger เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เน้นการโจมตีระยะไกล DPS เป็นหลัก แล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับถ้าใครชอบ DPS ระยะไกลเนี่ยผมแนะนำเลย Ranger อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทุกคนน่าจะชอบนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงอาชีพที่ 3 ก็คือ Scholar หรืออาชีพที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นั่นเองเนาะ Scholar ถ้าเปรียบง่ายๆก็เป็นอาชีพสายนักเวทนั่นเองนะครับก็สามารถใช้ damage เวทธาตุต่างๆ ได้ เช่นไฟ เช่นน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะเล่นอาชีพ Scholar เป็นหลักด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบอาชีพที่มีแอนิเมชัน skill ค่อนข้างที่จะสวยงามเป็นธาตุต่างๆ ก็แนะนำ Scholar นะครับต่อมานะครับก็เป็นสายอาชีพที่ 4 แล้วนะครับผมก็คือสายอาชีพลอเท่ล้อเล่น สายอาชีพ Shadow Lash นั่นเองนะครับผมก็เป็น Assassin ของในเกมนี้เนาะถ้าใครชื่นชอบการโจมตีระยะประชิดรวดเร็วว่องไวนะครับอาชีพนี้ก็อาจจะเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับเพื่อนๆทุกคนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับอาชีพสุดท้ายเลยก็คืออาชีพนักพระหรือ Acolyte นั่นเองนะครับซึ่งอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพที่เน้น ซึ่งอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพที่เน้นด้านการ support เป็นหลักนะครับ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการ buff ปาร์ตี้ให้ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ทุกปาร์ตี้ต้องมีนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสาย support ชอบ buff เพื่อนเนี่ย Acolyte ตอบโจทย์พวกคุณแน่นอนนะครับเอาล่ะครับผมก็แนะนำ5อาชีพคร่าวๆในโลกของเกมนี้ไปแล้วนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่เรา level up สูงขึ้นไปเลเวล30 60เนี่ยก็ยังจะพัฒนาคลาสต่อไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งเกมนี้มันมีค่อนข้างที่จะหลากหลายคลาสมากเลยเนาะส่วนถ้าแบบใครอยากจะเล่นอาชีพอะไรก็แนะนำศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในเพจของ GoGoMuffin เนี่ยก็จะมีอธิบายการเล่นของแต่ละอาชีพไว้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็ลองไปดูกันเนาะเอาล่ะครับหลังจากที่ผมแนะนำเพื่อนๆให้เข้าใจในตัวเกมของ GoGoMuffin ประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมการเล่นหรือ gameplay ในเกมนี้หลักๆแล้วก็คือเราสามารถปล่อย AFK ฟาร์มมอนไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่ง monster ในแต่ละด่านแต่ละ map เนี่ยก็จะให้ในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะครับการที่เราได้อุปกรณ์สวมใส่มาเนี่ยเราก็สามารถเอาไปตีบวกเอาไปใส่นะครับแล้วเรื่องอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยก็จะมีเกรดต่างๆทั้งสีม่วงสีฟ้าสีขาวนะครับแล้วก็การที่เรามีอุปกรณ์หลายๆชิ้นที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยครับเราก็สามารถเอามาหลอมรวมได้นะพอเวลาที่เราหลอมรวมแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นเศษเหล็กตรงนี้นะครับซึ่งเศษเหล็กเนี่ยก็จะสามารถเอาไปอัปเกรดเอาไปพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆได้อีกนะครับแล้วก็เวลาที่เราฟาร์ม monster ใน map ต่างๆนะครับ monster ก็จะ drop พวกใบคัมภีร์ต่างๆเพื่อเอามา up level skill ให้กับตัวละครเรานะครับซึ่ง skill ตัวละครของแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็แนะนำว่าศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับซึ่งแต่ละ skill อ่ะก็ให้ผลของเอฟเฟกต์ความสามารถ skill แตกต่างกันไปเนาะอย่างที่เห็นอันนี้คือผมจะมีใบอัพ skill อยู่ประมาณ217ใบนะครับผมก็ฟาร์มมาประมาณนึงเนาะแล้วก็ เราก็สามารถเอามาอัพ skill ต่างๆเพื่อเพิ่มความแรงให้กับตัวละครเราเพื่อที่จะผ่านด่านผ่าน map ไปได้นะครับแล้วก็เรื่อง skill นะครับก็ยังจะมีการแบ่งเกรดของ skill ออกมาได้หลายสีนะครับเบื้องต้นตอนนี้ก็จะมีแค่สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับส่วนในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวต้องรอขึ้นคลาสถัดไปก่อนนะครับก็คือเลเวล30เลเวล60เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีกรอบ skill สีอื่นนอกจากสีฟ้ากับสีม่วงไหมเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปในเบื้องต้นเนาะว่าก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆพวก dungeon มิติลี้ลับฆ่าหัวมังกรอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถลงเพื่อหาอุปกรณ์ต่างๆให้ดีขึ้นเพื่อพัฒนาตัวละครในด้านของ skill อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พวก dungeon พวกเนี้ยมันก็ยังจะมีโหมดที่เราสามารถลงกับเพื่อนๆเราได้นะครับแล้วตัวเกม GoGoMuffin นะครับก็ยังจะมีระบบค่ายนะครับระบบค่ายถ้าให้ผมสรุปเนี่ยก็จะเป็นระบบคล้ายๆ shop นะครับซึ่งระบบตรงเนี้ยมันจะมีทั้งแบบสุ่มกาชา skill นะครับซื้อขายแฟชั่นนะครับในหน้าตรงนี้แล้วก็ซื้อของรายวันในหน้าตรงนี้นะครับณขณะตอนนี้มันจะมีให้เก็บ achievement ต่างๆตามที่เรา ทำตามเกมบอกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมก็รับรางวัลตัวของมังกร ตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มิติแดนลับเราก็รับไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อตัวละครเราโตขึ้นเราก็สามารถรับของ reward ตามทางพวกนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ เอาละครับไหนๆก็เข้ามาตรงค่ายตรงนี้แล้วนะครับ เห็นตู้กาชาสุ่ม skill เนี่ยใครล่ะจะอดใจไหวใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันสักเล็กน้อยนะครับว่าในตู้กาชา skill เนี่ยมี skill อะไรกันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็จะมี skill ที่เป็นกรอบสีทองด้วยนะครับ แล้วก็กรอบสีม่วงนะ ซึ่งคิดว่ากรอบสีทองยังไงก็ได้ยากนะครับ ในเรื่องของรายละเอียด skill เนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยลงลึกทีเดียวเกี่ยวกับอาชีพ scholar ที่ผมเล่นทีเดียวนะครับผมแต่อันนี้เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนสัก 10 roll นะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับอ่ะจัดไป 10 roll แรกนะครับ สีฟ้านะครับ สมมุติถ้าได้สีส้มมันควรที่จะต้องเป็นลูกแก้วส้มใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองดูเฮ้ยมีสีส้มนะครับเราลองมาลุ้นกันนะครับว่าได้ skill ส้มสีอะไร เรียบร้อยครับ ได้เขตแดนเผานะครับอ่านคร่าวๆก็อาจจะเป็นการสร้างพายุไฟเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อีก 10 roll แล้วกันนะติดใจมาครับผมรอบนี้เราได้ skill สีม่วงนะครับ ลูกไฟปะทุเป็น skill ใหม่นะ ถ้าเป็น skill ใหม่มันก็จะขึ้นเทคอธิบายอย่างนี้นะครับ อ่ะอีก skill หนึ่งนะครับ สีอะไรสีม่วงเหมือนกันนะครับ เป็น skill ไวไฟสูงนั่นเองเนาะอ่ะพอละนะครับ พอละพอละเอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปใน 1 วันนะครับ ว่าในวันแรกที่เราเล่นเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการฟาร์มมอนทั่วไปเนี่ยแหละครับ เพื่อเก็บของอัปเกรดที่ผมเปิดให้ดูในเบื้องต้น แล้วก็เก็บในเรื่องของ level skill นะครับผมพอเราผ่านการประจนภัยอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยผ่านด่านต่างๆนะครับ เราก็มารับ achievement ในหน้าของค่ายตรงนี้นะครับ พอเรารับประมาณนึงเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาหน้าเดิมแล้วเราก็ค่อยๆผ่านด่านกันไปเรื่อยๆเนาะซึ่งการผ่านด่านเนี่ยมันก็จะสามารถ ซึ่งการผ่านด่านนะครับ เงื่อนไขหลักๆเลยก็คือ เราก็ต้องชนะบอสใน map นั้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองผ่านด่านนี้ดูนะครับ ว่าผมสามารถผ่านบอสด่านนี้ได้ยังเอาล่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอสกวางพุ่มเกาะนะครับ ซึ่งก็เป็นบอสของ map 2-1 นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะผ่านได้ไหม แต่อย่างที่เห็นเนาะคิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับ เนื่องจากว่าบอสค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าตัวละครเรานะครับ เพราะตัวละครเราก็มีของมี skill มีการอัปเกรด item มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะใกล้แล้วนะครับ ผมตอนนี้ 40 กว่าเปอร์นะ แล้วก็ตัวแท้งเพื่อนของเราเนี่ยครับก็ HP ลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยบอส map ตายนะครับผมอ่ะแล้วพอบอส map ตายนะครับ ตัวเกมก็จะขึ้นว่าเฮ้ยเราได้ของรางวัลอะไรประมาณไหน แล้วก็จะเดินไปยังด่านต่อไปนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเข้ามา map 22ภูเขาสายลมแล้วนะครับ ผมอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ การที่เราจะผ่านด่านแต่ละด่านได้ เราก็ต้องชนะบอสใน map นั้นๆนะครับ แล้วพอเราเข้ามาด่านใหม่นะครับผมเราก็ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเก็บทรัพยากร skill การอัปเกรดแล้วก็ทำวนอย่างนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเฮ้ยเราจะผ่าน ด่านแบบง่ายๆ ตลอดไหมมันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะบางด่านก็ต้องการในเรื่องของ level skill ที่สูงขึ้นทรัพยากรที่สูงขึ้นการอัปเกรดตัวละครที่สูงขึ้นนั่นเองเนาะเราก็ทำวนซ้ำๆประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกินเวลาชีวิต แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างน้อยนะครับแถมแอนิเมชันภาพสวยเล่นสนุกด้วยนะครับ แล้วก็ในวันแรกๆนะครับ อย่าลืมนะ ให้เราเข้าร่วมกิลด์หรือเราตั้งกิลด์นะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีพวก quest guild ให้เราทำอยู่นะครับ ทุกครั้งที่เราเก็บสะสม 100 แต้มเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมต่างๆของกิลด์แล้วก็เอามาบริจาคกิลด์เพื่อพัฒนากิลด์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในตัวของกิลด์เนี่ยก็ยังจะมีโซนบริการต่างๆนะครับผมซึ่งเราก็สามารถใช้แต้มกิลด์เนี่ยมาซื้อของเพื่ออัปเกรดตัวละครเราได้นะครับ เอาล่ะครับ การเล่นคร่าวๆของเกม GoGoMuffin ในช่วงวันแรกๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะลองเล่นเกม GoGoMuffin นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ตามใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ทั้งทาง iOS แล้วก็ Google Play Store นะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมาเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย